ตั้งแต่เพลงของ
ไวยพจน์
คุณครูไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยนะ
ครับ
ท่านพูดถึงท่านแต่งถึงเรื่องราวเหล่านี้มาเนี่ยแล้วคนนี้ก๋วยเตี๋ยวจะแนะนำสักร้านก็ได้นะดรนะเอาที่แบบเป็นของแท้นะ
อืม
เป็นก๋วยเตี๋ยวดั้งเดิมโกฮับโกเฮงอะไรผมเห็นมันมีเยอะไปหมดตอนนี้จะไปทานร้านไหนดีมันถึงจะแบบ
ผมเป็นคนปทุมนะ ผมก็รักคนปทุมทุกๆคน
นั่นน่ะดิ
งั้นก็ขอเชิญชิมทุกๆร้านเลย <laughs> เพราะเดี๋ยวบอกชื่อร้านไปเดี๋ยวก็
เหรอเอาอย่างนี้แล้วกันเป็นภาพรวมๆเป็นภาพรวมๆนะ
นะ รักทุกคนรักทุกร้านนะฮะ ใช่ ครับ
ยังมีรสชาติเดิมๆอยู่หลายร้านใช่ไหม
มีครับยังเป็นดั้งเดิมอยู่นะครับ
แปลว่า ผมนี่เคยท่านผู้ชมครับท่านขับรถเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยนะท่านจะเห็นไก่ย่างวิเชียร
ครับ
ไก่ย่างวิเชียรนี่เยอะมาก
หยุด
ผมไม่รู้ว่ามันวิเชียรจริงหรือไม่จริงอย่างไร
ครับ
นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่ามาจากวิเชียรกันแล้วกันเพราะถ้ามาจากวิเชียรนี่อร่อยไงคราวนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือก็เช่นเดียวกันนะ
ใช่ ครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตเนี่ยมันเจ้าไหนของแท้ของปลอมยังไงกันเนี่ยเอาเป็นว่า ต้องสุ่มแล้วนะ
ไม่ใช่ครับคือถ้าของแท้คือไปที่ตลาดรังสิตแล้ว
อ๋อครับ
ถ้าไปเจอก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตอยู่ที่นักพิษณุโลกบ้านอาจารย์ก็คงไม่ใช่ของแท้
อ้าว ไม่แน่เหมือนกันนะผมไม่บางทีมันอาจจะมีลูกหลานโกฮับไป
<laughs> ใช่ไหมไม่แน่นะ อ่าฮะ
ได้ภรรยาอยู่ที่บ้านผมพิษณุโลกใช่ไหม
ครับ ฉะนั้นถ้ามารังสิตผมการันตีว่าของแท้
<laughs> อ๋อเหรอ
เพราะว่าทางเทศบาลนครรังสิตเขาจัดโซนตรงนี้อยู่นะร้านทุกร้านที่เข้ามาก็จะมีประวัตินะครับมีประวัติ
อ๋อครับผม
ครับ
แปลว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชม ตลาดน้ำรังสิตใช่ไหม
ครับ
ตลาดน้ำรังสิตเนี่ยทางเทศบาลนครรังสิตใช่ไหมเป็นเทศบาลนครใช่ไหม
ครับ เป็นเทศบาลนครรังสิต
เทศบาลนครรังสิตเนี่ยเขาจัดล็อกจัดเรียกว่าเป็นแถวเป็นแนวคัดสรรเอาก๋วยเตี๋ยวรังสิตของจริงของแท้เนี่ยมาเลยใช่ไหม
ของ ใช่
คราวนี้ ถ้าจะไปทานก็ต้องไปตรงนั้นผมดูเหมือนว่าออกจากไอ้ตรงทางวิภาวดีเนี่ยเข้าไปนิดเดียวเอง
ครับ
ใช่ไหมอยู่ขวามือยูเทิร์นหน่อย
ครับ
แม้แต่รถติดน่าดูเลย
ช่วงนี้ก็ติดเพราะว่ามีการขยายเส้นทางนิดหนึ่งนะต้องรอเพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรค่อนข้างจะเยอะนะครับช่วงนี้นะครับ
อ๋อ ท่านผู้ชมครับเรากำลังคุยกับดร.ทองหล่อเที่ยงธรรมนะครับรักษาการประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดปทุมธานีแม้กำลังคุยกันถึงออกรถถึงเรื่องก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตคราวนี้ เมื่อสักครู่ไปที่ธัญบุรีแล้ว เดี๋ยวยังเหลืออีก อำเภอหนึ่งที่จะคุยกันแล้วก็จะได้นำเสนอเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในจังหวัดปทุมธานีครับ พักสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สภาเครือข่ายสื่อ action แรง ผนึก New KC Life ดึงดีเจร่วมรบ AIA เล็งรุก telemarketing 6 เดือน unit link โต 33% มาม่ายำยำโหมตลาดกลางปี งัดไม้เด็ดเขย่าวงการบะหมี่ไทย ขายตรงไตรมาส 3 วิ่งสู้ฟัด เดินเครื่องเคลื่อนทัพปลุกพลังธุรกิจ งานประกาศเกียรติคุณ MDP ระดับภูมิภาคประจำปี 2557 ขายตรงขานรับรัฐบาลชุดใหม่ วอนออกมาตรการเข้มยกเครื่องธุรกิจ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ New KC Life จัดเต็ม เปิดตัว soft opening ร้อนแรง เมื่อเร็วๆนี้ บริษัท New KC Life Network จำกัด นำทัพโดย คุณฉัตรนันท์ภูธนวณิชประธานกรรมการ คุณคมคายช่างทำร่อง และคุณธนกรวัชระมงคล ประธานฝ่ายส่งเสริมการตลาด ได้จัดงาน soft opening ณสำนักงานใหญ่บนชั้น 5 ห้างอิมพีเรียลลาดพร้าว
วินาทีนี้เป็นต้นไป New KC Life จะพังอาจในตลาดธุรกิจขายตรง
งานนี้มีผู้นำระดับต้นๆ เข้าร่วมงานเกือบ 200 คน ด้วยการเลี้ยงอาหารโต๊ะจีน โดยมีแขกบุคคลสำคัญ อย่างเพชรดาราฉาย ดาราตลกชื่อดัง และอุเทนบุญยง อดีตพระเอกในตาหวานกระชากใจสาวๆ เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกด้วย
ฮะ
ฟูดครับ
อยู่ฟูดครับอยู่ฟูดอยู่ฟูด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 
และงานนี้ยังมีคุณกายไพลินให้เกียรติมาเป็นวิทยากรพิเศษ พูดเรื่องผ่าทางตันเครือข่ายขายตรงไทยจะรวยได้อย่างไร
ความคิดจะต้องเป็นผู้นำการกระทำต้องเป็นผู้นำพูดก็ต้องเป็นผู้นำแต่มาร่วมกับ New KC Life เรียกว่ารวยโคตรๆแบบนี้เอาไหม เอาไหม
สร้างความฮึกเหิมให้กับผู้นำที่เข้ามาร่วมงานเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังจับรางวัลมากมาย และไฮไลท์สุดๆ คือการแจกตั๋วท่องเที่ยวเกาหลี1รางวัล พร้อมประกาศโปรมอบรถประจำตำแหน่งให้กับผู้นำที่มีคุณสมบัติครบครัน บริษัท New KC Life Network จำกัด ภายใต้สโลแกนที่ว่า ความสำเร็จที่เลือกได้รวยไม่รู้จบ สนใจร่วมความสำเร็จโทร 0804747555 0801494834 และ 0870428899
ท่านผู้ชมครับก็มาคุยกันต่อนะครับถึงจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นจังหวัดที่ใกล้ชิดติดกรุงเทพมหานคร แต่ได้คุยกันไปเบรกแรกเนี่ยเราก็จะพบว่า ปทุมธานีมีอะไรหลายอย่างที่แตกต่างจากกรุงเทพนะครับ คราวนี้ท่านดรครับเรา เมื่อสักครู่เรามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวรังสิตกันละ
ครับ
นะ แน่นอนว่าย้ำนะว่าต้องไปที่ตลาดรังสิตตลาดน้ำ
ตลาดน้ำรังสิต
ตลาดน้ำรังสิต
ครับ
ตลาดน้ำรังสิตนี่เหมือนตลาดน้ำทางราชบุรีเขาไหมดำเนินสะดวกไหม
ไม่เหมือนครับอันนี้จะขายแต่ก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อเน้นก๋วยเตี๋ยวเลยเพราะว่าชื่อเขาดังอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ ครับมีแต่ก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียว
เอามารวมกันตรงนั้นเลยโอ้เข้าท่าทีเดียวนะครับ
ใช่ครับ
ไปที่อำเภอลาดหลุมแก้วครับ
อืม
ลาดหลุมแก้วเนี่ยชื่อเสียงโด่งดังมาก
ครับ
เพราะว่าเป็นสถานที่ตั้งเสาสูงๆนะครับนั่นก็คือที่จะส่ง รายการของเราเนี่ย <laughs> ออกไปอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
อ๋อนะครับอำเภอลาดหลุมแก้ว
ตอนนี้
ห่างจากปทุมสักกี่กิโลครับ
ประมาณ15กิโลนะครับ
15 กิโลไปทางโน่นโผล่ทะลุไปทางสุพรรณบุรีได้เลย
ทิศ ตอนนี้ทางทิศตะวันตกแล้วนะครับ
อ่า
ถ้าเอาแม่น้ำเจ้าพระยาขั้นกลาง
อือฮึ
อำเภอเมืองอำเภอลาดหลุมแก้วอำเภอสามโคกเนี่ยเขาเรียกว่าฝั่งตะวันตกของปทุมธานี
อืม อ๋อ
ถ้ายึดแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ
นะครับตะวันตก
ยึดแม่น้ำเจ้าพระยาเป็น
ทีนี้เราข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาละ
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปต้องผ่านอำเภอเมืองแต่เราไม่แวะนะฮะ
เอาไม่แวะอำเภอเมือง
เลี้ยวขวาไปสามโคกก็ยังไม่แวะเอาไว้
เอาไว้รอบหน้า
รอบหน้านะ ตรงไปที่อำเภอลาดหลุมแก้วก่อน
<laughs> ครับ
นะครับอำเภอลาดหลุมแก้วก็เมื่อสักครู่เราไปเที่ยวสนุกสนานกันมาละ
อือฮึ
เป็นของเด็กๆและเยาวชนมาทั้งสองที่แล้วนะ
ครับ
ที่ที่สามนี่มันเหมาะกับอาจารย์กนกศักดิ์มาก
อ๋อเหรอ
ครับ
นั่นก็คือ
วัดเจดีย์หอย นะครับ
อ๋อเหมาะกับผมนี่หมายถึงวัยผมนี่ควรจะไปวัดเจดีย์หอย
รู้จักไหมครับวัดเจดีย์หอย ทุก ไม่เฉพาะอาจารย์อย่างเดียวนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับต้องไปทำบุญไหว้พระแม้กระทั่งเด็กๆก็ไปได้
<laughs> อ๋อ ผมได้ยินชื่อบ่อยครับดรเพราะว่าเนื่องจากว่าหลวงพ่อวัดเจดีย์หอยคือหลวงพ่อทองกลึงใช่ไหมฮะ
ครับ พ่อทองกลึงครับ
ท่านมีชื่อเสียงโด่งดัง ในเรื่องของความเป็นเกจิของท่าน
ใช่ครับ
นะครับวัดเจดีย์หอยเนี่ยมีเรื่องราวเป็นมาอย่างไง
มันมีเรื่องเล่าว่านะครับซึ่ง
มีเรื่องเล่าว่า
หลวงพ่อทองกลึงเนี่ยในอดีตที่ผ่านมาสัก 30-40 ปีนะครับ
ครับ
ท่าน รวบรวมชาวบ้านนะกรรมการวัดนะ
อือฮึ
ขุดบ่อน้ำ
อ่า
เพื่อจะเอาเก็บน้ำไว้ใช้ในยามหน้าแล้งนะครับขุดในบริเวณวัดนั่นแหละ
อืมอืมอืม ครับ
พอขุดไปยิ่งขุดยิ่งเจอหอยนางรมยักษ์เป็นเปลือกหอย
อ่า
นะครับซึ่งมีอายุเป็นพันๆปีอยู่ในบ่อนั้น
ครับ อืม
ขุดมาก็เจอขุดมาก็เจอก็ไม่รู้จะเอาหอยไปเก็บไปที่ไหน
อ๋อ
เปลือกหอยนะครับ
ครับ
ซึ่งมันไม่มีชีวิตแล้วละมันเป็นพันๆปีแล้ว
อืม อืม
ก็เลยตกลงกับทางกรรมการวัดเอาไปสร้างเป็นเจดีย์
อืม
นะครับเพราะว่าขุดบ่อไปก็เจอขุดบ่อไปก็เจอซึ่งวัตถุประสงค์เราต้องการบ่อน้ำไว้ใช้นะครับในยามหน้าแล้ง
ครับ
ก็เลยเอาเปลือกหอยเนี่ยไปสร้างเจดีย์2องค์นะครับ
อ่า
องค์แรกเนี่ยองค์เล็กอยู่ด้านหน้าพอเลี้ยวเข้าวัดก็จะเจอองค์เล็กเลยนะครับ
อ่า อ๋อ
แล้วพอเข้าไปบริเวณวัดก็จะเจอองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่ซึ่งสร้างด้วยเปลือกหอยนางรมยักษ์นะครับ
อืม อืม ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้
อันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ เด่นหรือว่าเป็นจุดที่สำคัญที่สุดใน
แปลกแล้วก็ตื่นตาตื่นใจนะ
ใช่เจดีย์สำนัก
มีเรื่องเล่าไหมว่ามีนักวิทยาศาสตร์ไปดูว่าเอ๊ะทำไมมันมีเปลือกหอยอยู่ตรงนั้นเมื่อหลายพันปีหลายหมื่นปีมันเป็นทะเลหรือมันเป็นอะไรยังไง
อันนี้ไม่มีในประวัติว่า เรื่อง
มันเป็นยังไงมา
ไม่มีตรงนี้นะครับพออยู่ๆก็ขุดเจอแต่วิเคราะห์แล้วว่าเปลือกหอยเนี่ยหางในลงเนี่ยน่าจะอายุ1,000
อืม
ปีแล้ว
โอ้โห
แต่ไม่สามารถสืบได้ว่าที่ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นถึงมีหอยนางรมยักษ์อยู่นะครับ
อือฮึ อืม อืม
อันการเข้าไปเที่ยววัดเจดีย์หอยเนี่ย
อือฮึ
นอกจากจะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับในบริเวณนั้นก็ยังมีบ่อเต่านะครับ
อ๋อ
เลี้ยงเต่าอาจารย์ก็ต้องไปทำบุญให้อาหารเต่า
เหรอ
เต่าที่นั่นชอบกินกล้วย <laughs> กล้วยดิบนะหั่นเป็นชิ้นๆชิ้นๆให้นะเอาไม้จะอันตรายด้วยนะครับต้องเอาไม้ให้ไม่ใช่ไปหยิบให้แบบนี้นะครับ
<laughs> เออ เออ ครับ อืม อืม
แล้วก็มีบ่อปลานะให้อาหารปลาเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปพักผ่อนด้วยทำบุญด้วยให้อาหารปลาทำบุญนะครับพักผ่อน
อืม อืมอืม อืม มีคนไปเที่ยวเยอะไหมดร
ที่ผ่านมาค่อนข้างจะเยอะ
อืม
ตอนนี้อยู่ระหว่าง ประกาศกฎอัยการศึกนะก็ต้องเข้าใจกันอยู่ว่า
อ่า
การเข้าออกก็จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ท่านบอกว่าเสาอะไรอยู่ตรงนั้น
อ๋อเหรอ อ๋อเสาส่งดาวเทียม
ใช่นะครับ
นะฮะ
ทหารก็ต้องไปดูแลและคุ้มกันตรงนั้น
อ๋อบริเวณนั้นเป็นบริเวณที่จะต้องถือว่าเป็นเขตหวงห้ามว่างั้นเถอะนะครับ
ใช่ครับก็ต้องเปลี่ยนทางเข้าวัดใหม่
อ๋อเหรอ
พอเปลี่ยนทางเข้าวัดใหม่เนี่ยประชาชนที่ ไม่เคยเข้าไปก็จะงงนิดนึง
จะเข้าไม่ถูก
ก็เลยแนะนำว่าเข้าด้านหลังวัดกันแล้วกันนะครับถ้าเข้าด้านนะ
อ๋อด้านตรงที่เคยเข้านี่เข้าไม่ได้เหรอ
ครับเข้าไปไม่ถึงงั้นต้องแนะนำนิดนึงช่วงนี้นะครับช่วงนี้แต่
อ๋อ อืมอืมอืมสักระยะหนึ่ง
ขับระยะหนึ่งเพราะว่าเราต้องดูแลเรื่องของสถานที่ตรงนั้นด้วยนะครับอันนี้ก็คืออยากฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับแวะไปเที่ยวกันที่อำเภอลาดหลุมแก้ววัดเจดีย์หอยนะครับ
อื ม ครับ อืม นอกจากวัดเจดีย์หอยแล้วลาดหลุมแก้วยังมีอะไรอื่นๆอีกไหม
มีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าทางลาดหลุมแก้วเนี่ยจะไม่ได้มีโรงงานอุตสาหกรรม
อืม
ยังรักษาความเป็นเกษตรกรรมอยู่
อ๋อ แปลว่ารอบๆข้างนี้ยังเป็นทุ่งนาเป็นสวนเป็นอะไรอยู่นะครับ
ใช่ นี่คือเอกลักษณ์ที่ ชาวปทุมธานีต้อง หวงแหนแล้วก็เก็บรักษาไว้นะครับ
อืม วัดเจดีย์หอยท่านผู้ชมครับเราคุยกับดรทองหล่อไป3เรื่องใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็3อำเภอของจังหวัดปทุมธานีเนี่ย ดูเหมือนว่าเป็นทางผ่านแต่ที่ไหนได้กลับกลายเป็นว่ามีสถานที่ให้เราได้ชมได้ดูกันเยอะแยะมากมายเลย นะฮะคราวนี้ นอกเหนือจาก3อำเภอนี้แล้วกิจกรรมเด่นๆในช่วงเดือนหน้าเดือนโน้นปีนี้ปีหน้า ปทุมธานีเขาจะจัดกิจกรรมอะไรยังไงกันบ้างนะครับในช่วงที่ว่านี้
ครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับคำถามนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่าผมขอกล่าวนิดหนึ่งนะครับ
อ่า
ปทุมธานีเนี่ย จะครบรอบ 200 ปี
อ๋อ
การพระราชทานนามเมืองนะครับ
เหรอ
200 ปีในวันที่ 16 ตุลา 2558 คือปีหน้าครับ
ปีหน้านี้แล้ว อ๋อ
ก็เนื่องมาจากว่าปทุมธานีเนี่ยก่อนหน้านี้เขาใช้คำว่าอำเภอ เป็นเมืองสามโคก
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่เมืองปทุมนะครับเมืองสามโคก
อ๋อ
เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2358 นะครับ
2358 ย้อนหลังไปก็299ปี
ครับ ใช่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่าน
เอ้ยไม่ใช่199ปี
ก็199 ปีถ้าปีหน้าก็200 พอดี
200ปี
รัชกาลที่2เสด็จประพาสมาทางเรือ
ครับ
มาเที่ยวที่เมืองสามโคก
อ๋อฮะ
เมืองสามโคกก็มีชาวมอญเนี่ยอพยพมาอยู่นะอยู่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ
อืมอืม
พอมาถึงปุ๊บ ชาวมอญก็พยายามจะเด็ดดอกบัวนี้ถวายให้กับ
อืม
พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยคือรัชกาลที่2นี่แหละนะครับ
อ๋อครับผม
รัชกาลที่2ทรงโปรดดอกบัวมาก
อือฮึ
เห็นว่าสวยงามและค่อนข้างเยอะเลยที่เมืองสามโคก
อืมอืม อืม
ท่านก็รับดอกบัวนั้นนะครับ แต่ว่า มีบางชาวบ้านบางคนจะยื่นให้แต่ยื่นไม่ถึงท่านก็บอกให้โยน
อ๋อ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 
ได้อนุญาตให้โยนได้ ท่านอาจารย์กนกศักดิ์เคยได้ยินประเพณีโยนบัวไหม
โยนบัวเคยได้ยิน
น่าในที่มาที่ไปคือตรงนี้นะครับ
เอาที่คือไอ้ประเพณีโยนบัวนี่อยู่ที่ปทุมนี่เอง
ครับใช่ก็คือ
อ๋อ
เรือสูงนะครับเรือสูงชาวมอญก็พยายามจะถวายดอกบัว
อืม